ทุกคนคือตอนเนี้ยทุกคนต้องมีไอเดียแล้วนะเว้ย ถ้าทุกคนยังไม่มีไอเดียในตอนเนี้ยงานก็จะไม่เสร็จแล้วมันก็จะช้านะ
เอาสีเหลืองนี่เหรอวะ
มะม่วง
เอ้ยไม่ใช่ mango อะไรวะ
เอ้ยมะม่วงเหรอวะ
ถ้าทุกคนยังไม่แสดงความคิดเห็นกันอยู่แบบเนี้ยงานมันก็จะไม่เสร็จนะ
แล้วพวกเราจะทำอะไรกันล่ะ
เราจะแนะนำสภาในรูปแบบไหนถึงจะดูน่าสนใจอะ
งั้นเรามาทำวิดีโอกันไหม
ท่ามกลางสายฝน กับผู้คนมากมายและตัวฉันไม่ต่างก็ธรรมดาเหมือนทุกอย่าง ความจริงและฝัน ยังคู่เคียงกันไป อยู่ที่หัวใจ กับคุณค่าที่อยู่ข้างในจะดอกมะลิหอมหอมเย็นเย็นจะมีใครเห็นและมองเท่าไร เจ้าจะสวยจะสว่างสดใสได้เท่าไรเนาะ ความฝันมันไกลไปไหมนะ มันยากแต่มันยากว่ายากใดอดเอานะแค่น้อยนะต้องสู้นะอย่าท้อมั่นใจแค่มองดูเรียนรู้และตั้งใจว่ามันสักเท่าใดแค่รอคุณค่าในตัวของฉันนะสักวันนะจะให้ทุกๆคนได้เห็นนะได้รู้นะว่าฉันต้องอดทนใช้ทุกเวลากี่ครั้งที่ฝึกฝนและใช้เรี่ยวแรงจนมากมายดอกมะลิดอกน้อยค่อยๆเรียงร้อยไป จะดูงดงามและเป็นได้เหมือนอะไร สักกี่สักกี่โย ท่ามกลางสีสัน ความร้อนเดือนมีนา ดอกไม้สีสะดุดตาและดอกสีขาวธรรมดาเจ้าดอกมะลิหอมหอมเบาๆจะมีใครเขาและมองเท่าไร เจ้าจะสวยจะสว่างสดใสได้มากแค่ไหน มะลิที่อยู่ริมรั้วนั้นที่รั้วนั้นสดใสและน่ามองยิ่งหอมนั้นเมื่อรวมกันยิ่งหอมยิ่งอบอวลมาร้อยเป็นมาลัยสีขาวที่สดใสช่างหอมกว่าสิ่งใดทั้งมวลมะลิแค่ดอกเดียวลำพังแค่พันลังอาจสวยไม่เท่าไรดอกนี้นะดอกนั้นนะมาร้อยด้วยกันไว้ความรักที่ให้กันต่อเติมความผูกพันดังน้ำที่คอยรินรดใจ ดอกมะลิดอกน้ ค่อยๆเรียงร้อยไป จะดูงดงามและเป็นได้เหมือนมาลัย สักกิสุสุเกโย จะอยากได้ยัง
ครับหลังจากที่เราทำงานสภากันมาแล้ว เรากับวิชิหญิงก็จะไปทานข้าวเฮ้ย โสโส โสพี่
เหนื่อย เหนื่อยขนาดอยู่ใน
เหนื่อยเลย